เบาเบาเก่งเอาแล้วครับ
อุ้ยตัวใหญ่
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆดึง โอ้ยอัดโอ้อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวหลุดโอ้โหไซส์นี้
พี่ช้อนมาช้อนแล้ว
ไซส์โลไซส์โลไซส์โลมีร้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ไหนดูดิโอ้
จบไป
พาด พาดเลย โอ้ย
ไปไป
โอ้ โอ้ยบาดนิ้ว โอ้โหตัวนี้เป็นโล ตัวนี้มีโลแน่นอน
กิโล
นี่มีโลแน่นอน
จะต่อยสู้ได้ไหม
เดี๋ยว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 พอ พอเดี๋ยวหลุดอย่าวางเดี๋ยวมันหลุด โอ้ย
จะมาไง
โอ้โห
โอ้โหนี่
ตัวนี้ใหญ่กว่าเดิม
ไม่ไหวกันเลยเนี่ย
ตัวนี้ใหญ่กว่าเดิมอีกอะ โอ้ยเดี๋ยวดู
ไม่ได้ขี้คุยไอ้เก่งมันตกคนเดียวได้ห้าหกตัวตัวโลฝ่าสองโลอยู่เนี่ย
อุ้ย โอ้ตัวนี้ใหญ่จริง
อ่ารีบมา
โอเคยังไงก็ฝากกดติดตามหน่อยนะครับดูนู่นอาจารย์ต่อยก็เข้าแล้ว โอ้แต่ตัวนี้ใหญ่จริงว่ะ
ปลาปลาว่าไอ้เลโอมตกได้ตัวใหญ่อาจารย์ต่อยปลา
โอ้ โอเคครับไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอ่าน้าพัน
รีบมารีบมา
รวมมิตรเหมือนเดิมครับน้องเก่งจุกรูอ่ามาครับบ๊ายบาย
มีเบ็ดมาเปล่า อ่าน้าพันมีอยู่มั้งรีบมา